สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการถักลายใยแมงมุมง่ายๆนะคะหรือเรียกว่า Solomon Knot หรือ Lover Knot นะคะโดยวัสดุที่ใช้ในการสาธิตนะคะก็จะมีเป็นไหมพรมนะคะเส้นใหญ่ค่ะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะตามสะดวกเลยนะคะแล้วก็เข็มนะคะที่ใช้ถักจะเป็น ทิวลิปนะคะเบอร์เจ็ดนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการถักกันนะคะอยากจะให้เพื่อนๆนะคะช่วยกดติดตาม Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะได้สร้างสรรค์คลิปดีๆนะคะให้กับเพื่อนๆใน ครั้งต่อๆไปนะคะ หากพร้อมกันแล้วเราไป เริ่มต้นกันเลยค่ะ สำหรับการถักลายใยแมงมุมหรือ Solomon Knot นะคะ เราจะใช้แค่โซ่นะคะแล้วก็คอทอค่ะหรือลาย X แค่สองลายเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ขึ้นต้น โซ่ก่อนค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะ ถักโซ่ขึ้นไปอีกนะคะแต่โซ่ที่เราจะเริ่มต้นลายนะคะเราจะดึง โซ่ขึ้นมาดึงไหมขึ้นมาให้ยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ค่ะจากนั้นใช้หัวแม่โป้งนะคะ วางไว้ด้านหลัง ห่วงโซ่ ที่เป็นสองเส้นตรงนี้นะคะแล้วก็ใช้เข็มนะคะเกี่ยวไหม ลอดผ่านมาค่ะ ค่ะจากนั้นเราทำคอทอนะคะ โดยการใช้เข็ม แทงที่ ไหมที่อยู่ด้านหลัง หัวแม่โป้งของเรานะคะที่เป็นหนึ่งเส้นเนี่ยค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านมานะคะ ค่ะแล้วก็ พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งค่ะ ลอดผ่านสองห่วงค่ะ ทำคอทอนะคะ เราจะได้หนึ่งห่วงตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะทีนี้ห่วงที่สองนะคะเราก็ดึงไหมขึ้นไปค่ะ หนึ่งนิ้ว นะคะแล้วก็เอาหัวแม่โป้งวาง ด้านหลังห่วงนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมค่ะ ลอดผ่านนะคะ ทำคอทอค่ะโดยการใช้เข็ม ลอดด้านหลัง หัวแม่โป้งเรานะคะที่เป็นไหมหนึ่งเส้นค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะลอดห่วง ค่ะ แล้วก็ พันหัวเข็มค่ะ ลอดผ่านสองห่วงทำคอทอนะคะเราจะทำห่วงโซ่ ตรงนี้นะคะ ยาวทั้งหมดเก้าห่วงค่ะได้หนึ่งห่วงสองห่วงแล้วนะคะห่วงที่สามก็ดึงไหมขึ้นไปค่ะ ค่ะหัวแม่โป้งวางนะคะเกี่ยวไหมค่ะลอดผ่านค่ะ ค่ะจากนั้นทำคอทอค่ะ เอาเข็ม ลอดผ่านตรง ไหมที่เป็นหนึ่งเส้นด้านหลังห่วงแม่โป้งนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงมาค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมอีกครั้งหนึ่งค่ะลอดผ่านสองห่วงทำคอทอค่ะ อย่างนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่าน ค่ะทำคอทอค่ะ เอาเข็มเกี่ยวที่ ได้ด้านหลังหัวแม่โป้งนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม ลอดผ่านสองห่วง ค่ะทำคอทอ ค่ะ ตรงนี้เราได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปอีกห้าห่วงนะคะ เราถักมาได้เก้าห่วงแล้วนะคะ ทีนี้ในแถวที่สองนะคะ เราจะเพิ่ม อีกสองห่วงถักขึ้นไปอีกสองห่วงนะคะ ดึงโซ่ขึ้นมานะคะ ดึงไหมขึ้นมายาวประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เอาหัวแม่โป้ง วางด้านหลัง ตัวห่วงนะคะ เกี่ยวไหมนะคะ ลอดผ่าน ห่วงมานะคะจากนั้นทำคอทอค่ะ โดยการใช้เข็ม สอดที่ ด้านหลัง ไหมที่อยู่ด้านหลังนิ้วโป้งนะคะที่เป็นหนึ่งเส้นเนี่ยค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน ขึ้นมานะคะแล้วก็พันหัวเข็ม ลอดผ่านสองห่วงทำคอทอค่ะแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งห่วงนะคะ เป็นห่วงที่สองนะคะที่เราเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมค่ะ ทำคอทอค่ะ ค่ะก็จะได้เป็นสิบเอ็ดห่วงนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะข้ามสามห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สามห่วงค่ะแล้ว เราจะมาทำคอทอตรง ระหว่างห่วงที่สามกับห่วงที่สี่นะคะ ใช้เข็มจิ้มไปเลยค่ะ จากนั้นเกี่ยวไหมค่ะ ทำคอทอ ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนห่วงที่เหลือนะคะ ที่ยังไม่โดไม่ได้ถูกใช้นะคะ จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห่วงนะคะ เราก็ ถักต่อเลยค่ะ โดยการทำห่วงอีกสองห่วงนะคะ ทำห่วงสองห่วงนะคะ ดึงไหมขึ้นมาค่ะ ห่วงที่หนึ่งนะคะ คอทอ ค่ะ ทำห่วงที่สองค่ะ ดึงไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็คอทอ ค่ะ เราได้สองห่วงแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะไปคอทอนะคะ ข้ามสองห่วงนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ ให้สังเกตนะคะ ห่วงนะคะจะมีอยู่ สองข้างค่ะ คือข้างที่เป็นสองเส้น ข้างที่เป็นสองเส้นตรงนี้นะคะ กับข้างที่เป็นหนึ่งเส้นนะคะ ให้เอาสองเส้นวางข้างล่างนะคะ สองเส้นอยู่ข้างล่างนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ข้ามสองห่วง หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็มาคอทอ ที่ หลักนี้นะคะ หลักถัดจากสองห่วงที่เราข้ามค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ทำอีกสองห่วงค่ะ ทำ ซ้ำนะคะ จน จนจบ ปลายเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ข้ามสองห่วงนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็มาคอทอที่ หลักถัดไปค่ะ เราถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ให้คอทอตรง โซ่แรกนะคะ ที่เราเริ่มต้นไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ งานที่ได้ของ แถวที่สองก็จะเป็นแบบนี้ แถวที่สามนะคะ เราจะทำห่วงขึ้นไปสามห่วงเป็นหลักก่อนนะคะ คอทอ ได้หนึ่งแล้วนะคะ ห่วงที่สอง คอทอ ห่วงที่สาม คอทอ จากนั้นพลิกงานค่ะ เราจะทำคอทอนะคะ ในคอทอถัดไปนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราทำอีกสองห่วงค่ะ คอทอ ห่วงที่สองค่ะ คอทอ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำคอทอนะคะ ในคอทอถัดไปค่ะ คือคอทอนี้นะคะ คอทอที่ยังไม่ถูกใช้นะคะ จิ้มไปตรงกลางเลย ค่ะ แล้วก็ทำอีกสองห่วงค่ะ เราจะทำ สองห่วงนะคะ แล้วก็คอทอ ห่วงที่หนึ่งได้แล้วนะคะ ห่วงที่สอง แล้วก็มาคอทอที่ คอทอถัดไปนะคะ เราจะทำซ้ำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะ ในแถวที่สามนี้นะคะ เรามาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ให้เราคอทอตรง มุมนี้เลยค่ะ คอทอสุดท้ายของเรานะคะ เราได้งานในแถวที่สามแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นงานในแถวที่สี่นะคะ ในทุกๆครั้งที่เราขึ้นงานแถวถัดไปค่ะ เราจะต้องทำสามห่วงขึ้นไปก่อนนะคะ ทำสามห่วงเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากลับมาคอทอที่หลักคอทอแรกนะคะ จากนั้นนะคะเราทำสองห่วงค่ะ ทำสองห่วงมาคอทอที่หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ทำสองห่วงนะคะ มาคอทอที่หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ทำสองห่วงมาคอทอที่หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ หลักสุดท้ายนะคะ ก็คือทำสองห่วงมาคอทอที่หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วแถวถัดไปทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือ ขึ้นงานด้วยสามห่วงนะคะ คอทอ แล้วต่อจากนั้นก็คือทำสองห่วง คอทอ ทำสองห่วง คอทอ จนจบแถวนะคะ ทุกครั้งที่ขึ้นงานเราจะขึ้นงานด้วยสามห่วงนะคะ หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะถักงานขึ้นไปยาวได้ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ แถวสุดท้ายที่เราจะจบงานกันนะคะ เราจะ ใช้ห่วงแค่สองห่วงนะคะ เป็นหลักนะคะ หนึ่งห่วง สองห่วง จากนั้นพลิกงานค่ะ เพื่อที่เราจะทำแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ใช้สองห่วงเป็นหลักนะคะ ได้สองห่วงแล้วเราก็มาคอทอค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำสองห่วงนะคะ ทำสองห่วง คอทอ ทำสองห่วง คอทอ ทำสองห่วง คอทอ แล้วก็ทำสองห่วง คอทอ ที่หลักสุดท้าย ของแถวเลยค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ของแถวแล้วนะคะ เราก็คอทอที่ หลักสุดท้าย เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จบงานด้วย C เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดไหมได้เลยนะคะ งานที่เราได้ออกมา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลายใยแมงมุมของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ปูจะทำเป็นผ้าพันคอนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามในคลิปยาวได้นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามผลงานของปูตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ปูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยทุกท่านค่ะ